สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นยามค่ำนะครับ คืนวันที่ 30 เมษายน 2567 ไปนาแล้วบ่พ่อกิจ
เออ ไปแล้ว
ได้ไต่จิ้งหรีดเนี่ยบ่
ได้อยู่
ออกหลายบ่พ่อกิจ
พอได้เก็บอยู่
พอได้แกงอยู่บ่พ่อกิจ โอ้ จิ้งหรีดออกหลาย ปีนี้มันจะแล้งบ่พ่อกิจ
มันแล้งอยู่แล้ว
<laughs> มันแล้งมันฮ้อนเนาะ <laughs> ไต่สู่คืนบ่พ่อกิจ
ไต่สู่คืนอยู่
สู่คืนจิ้งหรีด นี่ท่านผู้ชม ออกล่ายามมื้อแลงบ้านเฮา ครับ แลงๆ สิ นี่แหละครับผม จิ้งหรีดออกหลาย จิ้งหรีด จิ้งหรีด ท่านผู้ชม ไปกับไผมื้อนี่
ไปผู้เดียว
ผู้เดียว <laughs> เออ นะครับ บ้านเฮา
ไปแล้ว
ลงท่งนะพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลง เอฟซีถามกัน เอฟซีรอนะครับผม
เด็กน้อยแค่นี้เหรอ
ใครอยู่
ไปผู้เดียว
เอานะครับ เอฟซีถามเขามาหลาย ปู่เสรี ท่านผู้ชม เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมาแล้วนี่ครับ ผู้เพิ่นไปหาปู่ได้มาแล้ว จังฟังนำกันว่าตัวใด วันนี้บ้านเจ๊ลอตเตอรี่ ไดน้ำบ่ขึ้นพี่น้อง ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ยนะครับ น้ำบ่ไหล ช่วงหน้าร้อนนี่บ่ได้ที่ขาดน้ำบ่ได้ที่ท่านผู้ชมนะครับ ไดมีปัญหานะครับ ช่างกำลังลงมือ เพิ่นว่าปัญหามันฟิวว่าซั่น ขึ้นบ่ ยังไง คันบ่มีน้ำอาบก็ไปอาบอยู่บ้านก่อนเด้อ ตาวินเด้อกับเจ
<laughs>
เออ น้ำหมดถังหมดเลย จะได้ไปอาบพุ่นละ บ้านบ่าวเฒ่า เอาจะไปแล้วบ่บัดนี้ ไปแล้ว เอา เพิ่นจะไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นได้มาแล้วพี่น้องนะครับ จากปู่เสรี เพราะว่าเอฟซีรอถามกันเขามาหลายนะครับ เพิ่นไปมามื้อนี้ละ มาสดๆ ร้อนๆ บรรยากาศยามค่ำบ้านเฮาพุ่นนะครับ เพิ่นก็จะลงท่งนะครับ ลงท่งหาไต่จิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีด หาไต่จิ้งหรีดนะพี่น้อง บ้านเฮาก็หาอยู่หากินนะครับ แกงใส่หน่อไม้แหมจังแซ่บ ปู่เพิ่นว่าจั่งใด ถึงเวลาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ถามเพิ่นละครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกมาแล้ว นี่ครับ ไดมีปัญหาน้ำบ่ขึ้น บ่ขึ้น จังรอฟังนำกันท่านผู้ชมนะครับเนาะ ปู่เสรีให้มาแล้ว อันนี้ของงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เสรีงวดเก่านะครับ บ่าวเฒ่าเคยบอกอยู่ ปู่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ครับ สองตัวมาตัวทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 7 กับมา 79 นะครับ อันนี้ของเก่านะครับ งวดนี้ก็ได้มาแค่คู่เดียวคือเก่านะครับ แต่ว่าถามผู้เพิ่นไปหาปู่เพิ่นว่า ได้เวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว <laughs> สองโตมาทีละโตท่านผู้ชมนะครับ งวด 18 มาออกตามหลัง 81 อันนี้งวดเก่า 77 ออก 79 ปู่เสรีนะครับผม เอา สร้างมันเช็คผลงาน <laughs> เอานะครับ <coughs> ปู่ว่าตัวใดก็
15 15
15 ตรงๆ เลยบ่
เดียวบ่ต้องกลับครับ
ตัวเดียวบ่ต้องกลับท่านผู้ชม 15 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าหยังก็
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วปู่ว่า โอ้ ปู่ว่าถึงเวลาแล้วท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผู้เพิ่นไปหาปู่นะครับ
โอ้ย จะแม่นหันหลังให้เสีย
เอา บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ขอได้ตัวเลขนำเพิ่นนะครับเนาะ 15 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผู้เพิ่นไปหาปู่มานะครับผม
ห้องน้ำมันไม่มี
เป็นยังไง สร้างใส่ได้แล้วบ่
ใส่ได้ ถ้าปั๊มมันตัดคือน้ำมันเต็มท่อ
น้ำเต็ม
น้ำมันเต็มท่อใส่ได้
เต็มท่อเต็มหมดเลย ถ้าเปิดแล้วมันจะขึ้นนี่
ใส่ได้แล้วท่านผู้ชม <laughs> น้ำบ้านเจ ขาดบ่ได้ที่พี่น้อง หน้าฮ้อนนี่ ถ้าน้ำบ่ไหลนี่ เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้
เปลี่ยน เอา รองดูใหม่
ไดนี่เปลี่ยนใหม่มันบ่ตาวิน
ใหม่หมด
ไดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังน้ำมันบ่หลายมั้งผมว่านี่นะครับ แก้ไข
น้ำมันหลายอยู่ แต่ช่างเขาหมุนไม่แน่น
โอ้ มันบ่แน่น
เออ
มันบ่แน่นท่านผู้ชม นี่ครับ จังว่าเห็นเฮ็ดหลายรอบแล้วพี่น้อง
สามรอบสี่รอบ
สามรอบสี่รอบแล้วนะครับ ถ้าหมุนบ่แน่นนี่คือ มันกระไดบ่ขึ้นท่านผู้ชม น้ำไม่ขึ้นนะครับ จังว่าเพิ่นว่าตาวินไดก็ซื้อมาใหม่ ไดน้ำบ่ขึ้น เดี๋ยวจะมาถามตาวินนำกัน แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่นบอกแล้วนะครับ 15 ได้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ 15 ตรงๆ ปู่เพิ่นว่าถึงเวลาแล้ว แต่ว่าถ้าบ่มักนี่ก็หาตัวมาใส่พี่น้อง ย้ำเลย เลขเด่นปู่เนี่ย สองตัวมาตัว ถ้าไม่มาด้วยกันคือมาตัวนะครับ ผู้ใดมักหนึ่ง ผู้ใดมีตัวดี ตัวชอบก็จับไปใส่ เดี๋ยวถามตาวิน เพิ่นว่าตัวใดก็ตาวิน
15
15
ครับ 15 ตัวเดียว
15 ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ตาวินเพิ่นอยากนำเฮ็ดได
นี่ละ
15 ตัวเดียว
15 ตัวเดียว
เอาหาไว้ท่านผู้ชม 15 ตัวเดียว
ตาวินก็เอาแล้ว
เอาไว้แล้ว ตาวินหาไว้แล้ว
เอาเรียบร้อยแล้ว
สลาก
จะอั้นก่อน
สลากกินแบ่งของเจ๊เหลือหรือเปล่าลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นี่ครับ ปู่เสรี 15 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะครับ ผู้เพิ่นไปหาปู่ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับ 15 ตัวเดียวนะครับ งวดนั่นได้มา 15 เนี่ยครับ ออก 951 นะครับ ปู่เสรี เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ ได้มาแล้วปู่เสรีครับผม งวดที่ผ่านมานี่ครับ 77 7 มา 7 มา 79 นะครับ แต่ว่าสองตัวเนี่ยติดตัวหนึ่งทุกงวดท่านผู้ชม เจเพิ่งมาบ่ครับผม <laughs> เจ
เพิ่งเข้าบ้าน
เจเพิ่งเข้าบ้าน
สิอ่อม
สิอ่อมเนื้อ เมนูหยังครับวันนี้
อ่อมเนื้อเสือร้องไห้ล่ะ
เนื้อเสือ เอายังเหลืออีกอยู่บ่
เหลือ 2 โลคุณน้อง ซื้อมา 2 โล
ป้าด เจเราซื้อมาหลายแท้
ซื้อมา 2 โลกับแบ่งอย่างละนิดละหน่อย
ก็เลยจะอ่อมอีก
อ่อมอีก
เจเพิ่งเข้าบ้านตอนค่ำๆ
คือรถเก่าบ่
เมื่อนั้นอ่อมแซ่บดิพี่น้อง เนื้อเสือร้องไห้
กำลังอุ่นข้าวอยู่ กินเด้อ
พอดีละเพิ่นมาเอนั่น ปู่เสรีเพิ่นมา แต่ว่าโอ้ เลขเพิ่นบ่ตรงไผดิเจ
เอ้า
เลขเพิ่นบ่
บ่าวเฒ่า เอ้า แต่หัวแต่เข้าบ้าน
พี่ ก็ติด 5 จากนครพนมเฮาอยู่เด้ แต่ว่านครพนมเฮาพันนา
โอ้ ของเฮามัน 50
50
57 58
50 57 58 จากนครพนม
เออ อันนี้เพิ่นหาหยัง
ของเพิ่น 51
อุ้ย งามเด้บ่าวเฒ่า
นี่ท่านผู้ชม
งามเด้
ของเพิ่น 51
นั่งเทียหาเป็น
ท่านผู้ชม มื้อนั้นแต่เช้ารถเป็นหยังก็เจ
ฮะ
รถเจ
แบตเตอรี่เบิดแม่บ่าวเฒ่า
สตาร์ทบ่ติด
สตาร์ทบ่ติด เออ ตกใจเหมือน
เจก็โทรศัพท์ พอดีบ่าวเฒ่าเข้าห้องน้ำ
บ่าวเฒ่า
ก็บ่ได้รับ
อยู่มื้อหั้น
บาดก็เอายางมาเห็นโทรศัพท์ เอ้า โทรศัพท์ก็คือมีไฟขึ้น ก็เลยเบิ่ง เอ้า เจเรา
แม่น
โทรมา ก็เลยโทรกลับหาเจ เจเป็นหยัง
บ่าวเฒ่า คือเกรงใจเพิ่นได้เฒ่าว่าซั่น แต่เวลาเธอไปเถอะ เดือดร้อน เราไม่รู้จะทำยังไง
เอาก็ ไม่มีใคร ก็เลยบอกเจต้องโทร โทรนะครับ จริงๆ สนอกครับ
เกรงใจบ่าวเฒ่าอยู่มันจับเจือ
เจจะออกไปแต่เช้ามื้อนั้น
แม่น
นี่แหละครับพี่น้อง
คือมันสิเป็นตัวนี้บ่บ่าวเฒ่า
รถเจท่านผู้ชม มื้อใดก็มื้อก่อนเนาะ
แม่น
มื้อก่อนสตาร์ทบ่ติดพี่น้อง
บ่เคยเป็นจักเทื่อซื้อ
2 ปีกว่าป่ะเจ
สามล่ะ
เอาเข้าสู่ปีที่ 3
เออ เดือนธันวาสิ 3 ปี
เออ เดือนธันวาจะ 3 ปี
เต็ม
จังว่าสตาร์ทบ่ติด บ่าวเฒ่าก็เลยว่าเป็นคือกันกับบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าเลยว่า
แม่น
แบตเสื่อม แบต
แม่นค่ะ
แบตหมดสภาพ
เบิดสภาพ เออ เปลี่ยนแบต
ดับเลยพี่น้อง
แล้วเจก็บ่ค่อยรู้เรื่องจังซี่เนาะ หน้าที่ขับไปหน้า
ของบ่าวเฒ่าคือกันพี่น้อง เพราะว่าของผมน่ะ เขาไปตรวจสับ เช็คระยะ ช่างเขาก็บอกอยู่ว่าแบตมันบ่คุณภาพต่ำแล้ว เขาให้เปลี่ยน ผมบ่ได้เปลี่ยน เห็นบ่ มื้อนั้นของผมก็ดับคือกันพี่น้อง
แม่น
สตาร์ทบ่ติด คือว่าเฮาสตาร์ทนี่บ่มีไฟเลย
แม่น
ของเจเพิ่นก็มื้อก่อนนี่ครับผม
แม่น มันสิออกท้ายรถเฮา
จะออกท้ายรถบ่
แม่บ่ แม่บ่าวเฒ่า
ได้ไปถอดไอ้ของบ่าวเฒ่าแบตมาใส่
สปาร์คแป๊บเดียว
ถอดยกแบตมาเลยดิพี่น้อง ยกแบตแล้วก็เอาตัวพ่วงแบตมา จ้ำใส่
แม่น แม่น ความบ่าวเฒ่า
จ้ำใส่รถเจ๊
เพราะว่าอยู่เฮือนมันบ่มีผู้เฮ็ดซอยเด้ บ่าวเฒ่า มีแต่ผู้เฒ่าอยู่
บ่าวเฒ่ากันนั่นแหละ มีอีกผู้หนึ่ง น้าผู้หนึ่งเพิ่นก็มาซอย เพิ่นมา เพิ่นว่าถอดแบตเด้อว่าซั่น
จ้า
ก็ยังว่า เอ้า เจ๊จะจังใดล่ะบาดนี้ซั่นดอก จังว่ามาละบ่ทะเบียนรถพี่น้อง
<laughs> โซกโซก
นี่ จะมางวดดีบ่ จังว่าบอกเจ๊ มันจะมาละบ่ซั่นดอกท่านผู้ชม 6590 นี่
บ่แน่แล้วบ่าวเฒ่า
เออ ป้ายนี่เพิ่น 2 ปีเด้พี่น้อง ป้ายมือใหม่เพิ่นยังทันได้ออกอยู่ ซุมื้อแล้วเบิ่นมือใหม่แล้ว เราเหยียบแล้ว
เฮ็ดไปยังแต่ละบ่าวเฒ่า เฒ่าแล้วขับเร็วบ่ได้
เออ ตะกี้เหยียบเท่าไหร่ก็เจ๊ 20 บ่
20 กับ 40
20 กับ 40 ซุมื้อนี่เด้
แซง 120 อยู่
ซุมื้อนี่แซง 120 อยู่ว่าซั่นนั่นน่ะ
ค่อยไปยังซั่นล่ะ
ค่อยไปเลยพี่น้องนะ ขับขี่ปลอดภัย เออ ขับขี่ปลอดภัย เอาจะมาเจ๊คือบ่ คือมาตรง
เจ๊มักนำอยู่
คือมาตรงนี่พี่น้อง
ตลาดนี่
15 เนาะ
แม่น
ผมมักอยู่ดิ
มักอยู่
ท่านผู้ชม
ถ้าเรามีไผแตะได้นี่
นะครับ 15
แม่น
เอาได้ออมติเจ๊
ออมค่ะ
ออมเนื้อเสืออีกแล้ว
เดี๋ยวให้เบิ่ง
เอานะพี่น้องจังรอเบิ่ง
ค่ะ
อาจจะปิดคลิปเดี๋ยวให้เบิ่งออมนะ เดี๋ยวว่าเอฟซีจะมาโซ่ตะกับเขาหลาย
<laughs> เพิ่นอยากนำ
ครับผม เออ ผู้ชม แล้วแล้วสั่น
ออม
ออม
ออมเสือร้องไห้ค่ะ
มื้อนั้นก็ออมมื้อนั้นเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
พี่น้อง
มื้อนี้ฮ้อนๆ อยู่
กลิ่นหอมแต่ท่านผู้ชม
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดนั่นเลยค่ะ บ่าวเฒ่านี่
นี่นะครับผม ออมเสือ เมนู
ออมบ้านเฮา ออมบ้านเฮา
กับข้าวเหนียวท่านผู้ชมมื้อนี้
เหนียวฮ้อนๆ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อันนี้หินหรือเปล่า
ป้าด อยากให้เอฟซีได้กินนะครับ
มันฮ้อนไหม
หอมไหม ออมเนื้อเสือร้องไห้ใส่ฟักทอง
ใช่ค่ะ
นะครับ ใส่ผักอีตู่หอมๆ
ตักเลย
ง่ายๆ นะครับ เอาปิดคลิปแล้วนะครับ มากินข้าวนำกันท่านผู้ชมนะครับผม นี่แหละครับ แกงอ่อมเนื้อเสือร้องไห้ใส่ฟักทอง
ให้บ่าวเฒ่าตักเอา
อ่ะครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ